ออม
Happy birthday to you วันเกิดพี่ออมครับ ครบ ยี่สิบปี
Happy birthday
Day to you พี่ออมอยู่กรุงเทพครับตอนนี้
Happy birthday Happy birthday
Day Happy birthday Happy birthday to you วันนี้วันที่
Happy birthday to
ยี่สิบเจ็ด กันยา สองห้าหกหก นี่นี่
พี่ออมเป่า เทียน
Happy birthday ออนไลน์ครับ
เอาเทียนเอาเค้กขึ้นมา
เค้กเอาเค้กขึ้นมา
เราตอนได้อีดับแล้วนี่
เอาเค้กขึ้นมา
เป่าเป่าเป่า
ดี
ระวังน้อง iPad ระวัง
เอาพี่ออม
iPad
ตุก iPad เลย
พี่ออมเป่าเทียน
หนึ่งสองสามฟูโอ้โห
ใครเป่า
ดับเลย
เป่าผ่าน iPad ก็ดับด้วยครับ
เอาป๊าป๊าเป่ายังไม่ทันได้ออกลมเลยรุนดับแล้ว
เอาว่าอยากเป่า
ว่าอยากเป่าเทียน
เออ
ไม่ไม่ได้เป่าเค้กนาน
นั่นเลยไม่เอาเค้ก
เออเออ
ใช่
นานนั่นเลย
เอาเร็วจบคลิปแล้ว บ๊ายบาย อธิษฐานหรือยัง
อธิษฐานหรือยัง
เออรีบจังแม่เดี๋ยวดิ
อธิษฐาน
ดี
ขอให้เรียนจบ
เออ
ไม่ได้
เป็นไง